ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม
วิ่งรับพ่อไงงั้นแหละ คุณตามมาแล้วจ้ะ
ฤดูกาล
ได้ปลาไหมซากอะได้ปลาไหม
Ei tullut.
เอ๊ะตู้แหละบอกว่าหนาวเกินสู้ไม่ไหว
Ei tullut.
เอ๊ะตู้แหละ
Ei syö ja tuulee kauheasti.
แกบอกว่าโอ้ยลมแรงมากคุณตาไปได้แค่ชั่วโมงเอง ชั่วโมงเดียวเองค่ะดูหน้าตาดิ ดูหน้าคุณตาดิแกบอกว่าโอ้โหลมในทะเลน่ะลมแรงมากขนาดอยู่ในบ้านเนาะค่ะเนาะเห็นไหมคะ นู่นนะคะกิ่งไม้กิ่งเบิร์ดพวกกิ่งเบิร์ดกิ่งสนน่ะ ไหวระยืบระยาบ คุณตาบอกว่าไปอยู่ในทะเลยิ่งแต่หนาว ลมกระโชกแรงมากแกบอก นี่แหละค่ะพวกเราก็จะอยู่แบบนี้กันนะคะชีวิตของคนชนบทนะคะ พี่ๆน้องๆที่เคยเข้ามาบ่อยๆก็จะเห็นนะคะอันนี้ก็กองฟืนของเรา เราอยู่ใต้โรงฟืนกันแบบนี้แหละค่ะ เวลายายสนมาทำเลือกผลไม้พวกอะไรอย่างกันนี้ก็จะมานั่งอยู่ในนี้ในใต้โรงฟืนกันแบบนี้ มาเด้อค่ะพี่น้อง เมืองนอกนอกเมืองจ้ะ วันนี้ไม่หมานก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะของเก่าเรายังมีให้กินอยู่แกงส้มเหลือเป็นหม้ออยู่ ที่เมื่อวานได้มาทำน้ำยาขนมจีนแล้วก็แกงส้ม วันนี้หิมะเสียงหิมะเทลงจากบนหลังคายายสนอุ้ยจนตกใจนึกว่าฟ้าจะถล่มเดี๋ยวไปดูใกล้ๆค่ะอันนู้นก็กำลังจะไหลลงมาอีกแล้ววันนี้ติดศูนย์ค่ะ ติดลบแล้วก็ติดบวกติดบวกแล้วก็ติดลบอยู่แบบนี้แหละค่ะ ตะกร้าฟืนคุณตาก็จะไปเอาฟืนมาไว้อีกเหมือนเดิม ลมแรงมาก คุณตาจะเอาฟืนก่อนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวถอยรถไปเก็บเดี๋ยวจะเอาฟืนไม่ได้เดี๋ยวจะเอาฟืนไปสุมในเตาผิงค่ะ คุณตาก็จะคัดเลือกเอาฟืนอันไหนที่เราจะไปใส่เตาผิงเราจะเอาดุ้นยาวด้วยค่ะเพราะว่ามันใส่ยาวได้ ถ้าเอาไปสุมในเตาซาวน่าเราจะเอาท่อนที่มันสั้นๆด้วยค่ะ ฟืนของเราไม่ใช่มีเฉพาะตรงนี้ค่ะอยู่ในใต้ถุนบ้านที่ว่ายายสนอยู่นั่นแหละค่ะมันจะมีห้องใต้ดินอยู่เป็นห้องซาวน่าห้องอาบน้ำ บางคนบางท่าน ยายสนมาก็ยายสนก็ไม่เข้าใจเนาะค่ะนึกว่าห้องซาวน่านะจะมีทุกประเทศ พวกซาวน่าจะมีประเทศฟินแลนด์นี่ค่ะ จะมีซาวน่าเขาจะนิยมใช้ซาวน่ากันเนาะค่ะเนาะทำไมถึงบอกว่านิยมใช้ซาวน่าเพราะว่าอยู่ที่นี่มันหนาวเนาะค่ะ แล้วทีนี้เห็นไหมคะอุณหภูมิอากาศน่ะฟ้าจะมืดอยู่ตลอด คุณตาบอกว่า 70%น่ะ อยู่ที่นี่ทุกบ้านจะมีซาวน่าประมาณ 70%พวกที่เขาอยู่ตึกอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่คอนโดอยู่อะไรบางคนเขาก็จะมีประจำห้องประจำบ้านของเขา ถ้าว่าตรง ตึกไหนไม่มีเขาจะมีเป็นส่วนรวมค่ะ เขาจะมีส่วนรวมแล้วเขาก็จะเข้าซาวน่าเขาจะเปลี่ยนคิวกันนะคะ ชั่วโมงนั้นของห้องนั้นชั่วโมงนั้นของห้องนี้อะไรอย่างกันนั้นแหละค่ะเขาก็จะผัดกันเข้าแบบนั้นค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตของพวกเราก็จะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะทำมาหากินกันแบบนี้ การใช้ซาวน่าเนาะค่ะว่าให้เป็นประโยชน์อะไรซาวน่าก็คือว่าอยู่ที่นี่มันหนาวมันเวลาเราเข้าซาวน่าแล้วค่ะ เดี๋ยวยายสนจะถ่ายทำให้ชมสักคลิปหนึ่งเนาะค่ะดูหิมะเห็นไหมคะมันเป็นทรงรีเห็นไหมคะมันไหลลงมาจากบนหลังคาแต่ว่าเขายังไม่หล่น การเข้าซาวน่าก็เหมือนเราเข้ากระโจมนั่นแหละค่ะเข้ากระโจมเวลาเราอยู่ไฟเนาะค่ะเนาะเราเข้ากระโจม แล้วทีนี้เราแบบไอระเหยความอุ่นความร้อนที่ว่าหุยไอน้ำขึ้นมาน่ะ เราเข้ากระโจมแล้วมันก็จะมีเหงื่อออกมา ก็เหมือนกันค่ะ เข้าซาวน่าเหมือนกันค่ะ เพราะว่าพอเวลาเราสาดน้ำลงไปนะคะเนาะหินที่ทำความร้อนอยู่มันโดนน้ำไอความร้อนมันก็จะขึ้นมาปะทะกับตัวเรา แล้วทีนี้มันก็จะได้ ร่างกายของเราก็จะมีเหงื่อออกมานั่นเองค่ะ ก็เหมือนเราเข้ากระโจมนั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้มีเหงื่อออกมาก็ทำให้มีแรง เพราะว่าอยู่ที่นี่เนาะค่ะเนาะมันเป็นเมืองหนาว มันไม่มีเหงื่อค่ะ มันไม่มีเหงื่ออยู่เป็นเดือนถ้าไม่ได้เข้าซาวน่าอู้ ถ้าไม่ไปเดินซะหนักๆจริง ๆ ก็ไม่ได้เหงื่อเนาะค่ะ เพราะว่ามันหนาว นั่นแหละค่ะ บางทีฤดูหนาวเนาะค่ะเนาะชาวต่างชาติเขาจะไปที่ว่าเมืองไหนเมืองร้อนนั่นแหละค่ะ ไปอาบแดดกันก็ไปเอาแสงแดดเอาวิตามินอะไรกันอย่างกันนั่นแหละค่ะ ให้ได้เหงื่อออกมันก็จะมีแรง แล้วทีนี้ถ้าเราไม่มีเหงื่อออกนะคะ มันก็จะเจ็บจะป่วยอะไรอย่างกันนี่แหละค่ะเขาถึงมีซาวน่าเนาะค่ะเนาะ อยู่ที่นี่ก็จะอยู่ได้กับซาวน่าค่ะยายสนไม่ได้ไปเมืองไทยยายสนก็กับคุณตาก็เอาฟืนไว้เยอะๆ ไปสุมซาวน่าเดี๋ยวจะส่องให้ดูนิดนึง ช่องของเขาเนาะค่ะ อันนั้นล่ะค่ะที่เห็นหน้าต่าง อันนั้นเป็นห้องใต้ดินของพวกเราจะเป็นห้องซาวน่าเราอยู่ในจุดนี้ ตรงกับครัวของเรานี่แหละค่ะ เวลาเราสุมซาวน่าอยู่ข้างล่าง ความอุ่นก็ โดนปูนโดนอะไรโดน พื้นของเราก็จะมีความอุ่นไปถึงข้างบนด้วยค่ะ อันนี้เป็น หน้าต่างห้องใต้ดินของห้องซาวน่าเองค่ะ จะเดินไปส่องตกกระจายพี่น้องจ๊ะ <laughs> ตกกระจายเพราะว่ามันอันตรายเดี๋ยวจะให้คุณตาเอาเชือกมาขึงไว้ตรงนี้แล้วค่ะ นี่แหละค่ะจะเผลอเดินเข้าไปตรงนี้เมื่อกี้ทางหลังบ้านฝั่งตรงนู้นไหลลงมาแล้วค่ะ ถ้าไม่ระวังน่ะไหลลุลงมานี่ก็โอ้โหทับคอหักเลยนะคะอันตรายนะคะ เห็นไหมคะเริ่มไหลลงมาได้ครึ่งศอกแล้วค่ะ เนี่ยเพิ่งเทลงมาเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะคะยายสนนั่งอยู่ในบ้านในครัวเสียงเขาไหลลุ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 เหมือนฟ้าถล่ม หิมะบนหลังคาทั้งหลังคาเลยนะคะทั้งแผ่นเลยค่ะไหลลงมาเห็นไหมคะจะเป็นดำๆที่ดำๆอันนั้นจะเห็นอยู่นั้นก็คือเป็นได้เขม่าวควันไฟที่เราสุมในเตาผิงนั่นเองค่ะ ที่เห็นอยู่นู้นเหลือนิดๆหน่อยๆบางส่วนที่เห็นอยู่นู้นค่ะที่บางส่วนที่เห็นอยู่นู้น ที่หลงเหลืออยู่นะคะที่ไม่ไหลลงมาเมื่อกี้ ยายสนถึงบอกว่ามันอันตรายเด้อค่ะ ในเมืองน่ะในเมืองบางทีนะคะเนาะบางสถานที่อ่ะ มันหล่นมาทับคนเสียชีวิตก็มีค่ะ วันนี้มัน ติดศูนย์ค่ะตอนนี้อยู่อุณหภูมิอยู่ที่ติดศูนย์นะคะไม่บวกไม่ลบค่ะอยู่ในระหว่างกลางติดศูนย์ค่ะ นั่นแหละค่ะหิมะถึงละลาย ลมแรงมากด้วย คุณตาก็กำลังถอยรถเข้าเก็บเห็นไหมคะหลังคาของเพื่อนบ้านบ้านของเขาจั่วจะแหลมค่ะจั่วจะแหลมแล้วทีนี้หิมะจะไม่ค่อยค้างอยู่สักเท่าไหร่ของคุณตาของยายสนนะคะในช่วงนี้เนาะค่ะเนาะหิมะจะไม่ไหลลงมาหมดนั่นแหละค่ะวันนั้นในมีอยู่คลิปหนึ่งที่ยายสนได้ถ่ายทำมาคุณตาได้ขึ้นไปขุดลงมานะคะเพราะว่าอยู่ตรงช่วงนู้นนะคะตรงพักของเขาจากพักข้างบนกับข้างล่างนะคะหลังคามันไม่ไหลลงมาอย่างของเพื่อนบ้านเห็นไหมคะของเขามันจั่วมันสูงอะค่ะจั่วหลังคามันจะแหลมมันก็จะไหลลงมาได้สะดวกแต่ของบ้านยายสนบางครั้งบางทีก็ได้ขึ้นไปขุดค่ะ อันนี้ล่ะค่ะเห็นไหมคะอันตรายมากสมมุติว่าเราไปยืนอยู่ตรงหลังคาเด้อค่ะเด้อคนไหนที่ว่ามาอยู่ใหม่คนไหนอยู่ในเมืองอยู่ในอะไรน่ะเวลาเดินก็ดู เราเดินใต้ชายคาไม้ตึกสูงๆใหญ่ๆนะคะเดี๋ยวมันจะไหลลงมาทับเพราะว่าเสียชีวิตกันทุกปีในอันตรายที่ว่าเราไม่คาดคิดที่ว่ามันจะไม่เกิดเนาะค่ะเนาะมันก็เกิดได้เด้อเวลาไปเดินในเมืองเดินไปไหนที่ว่ามีตึกราบ้านช่องเยอะๆนะคะให้เดินห่างๆไกลๆชายคาของเขาเด้อค่ะเดี๋ยวมันจะหล่นลงมา ไม่ทับคอหักก็เสียบทะลุเลยค่ะอันนี้นะคะแหลมๆเนี่ย มันเป็น หิมะตกลงมาแล้วทีนี้มันติดบวกมันเป็นน้ำพอมันหยดลงมาอย่างกันเนี่ย มันติดลบมันก็เลยอยู่แบบนั้นเลยเป็นน้ำแข็งแหลมปิดอยู่อย่างกันนั้นล่ะค่ะ นี่แหละค่ะ อันตรายก็มาเตือนภัยกันเด้อค่ะเด้อสำหรับคนที่ว่ามาอยู่เก่าแล้วอาจจะรู้คนมาอยู่ใหม่ก็ยังจะไม่รู้ก็เอามาแชร์ให้ดูค่ะ ให้ระมัดระวังกันด้วย ค่ะทุกคลิปทุกวิดีโอยายสนจัดทำมาเพื่อความบันเทิงแล้วก็มาแชร์ชีวิตการเป็นอยู่ในต่างแดนให้พี่ๆน้องๆได้ชมเด้อค่ะเด้อ ถ้าหากผิดพลาดประการใดยายสนก็ฝาก กราบขอโทษขออภัยด้วยค่ะ และพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาใหม่ยายสนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อยายสนก็ฝากไว้ด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจค่ะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมา กราบขอบพระคุณมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คุณตาหิวแล้วเดี๋ยวไปทำกับข้าวให้คุณตาก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ